9 คูปองนะคะกดไฟล์เนี่ยนะคะ ตัว skin เนี่ยกลับมาเพราะว่ามันแบบสวยมาก มันแบบบางคนก็ซื้อไม่ทันกิจกรรมอะไรไม่ทันไง เห็นปะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูนะคะทุกคนดูเอฟเฟกต์ skin สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีจอมกระบี่วิหคเพลิงนะคะ <laughs> เป็นการกลับมาของตัว skin บัตเตอร์ฟลายระดับ Mythical นะคะเริ่มต้นที่ 9 คูปองมาพร้อมกับ skin ระดับ Extreme นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวกิจกรรมวิธีการเล่นกันดีกว่า ว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้เราก็มาดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าติดเรียนนะคะ คืองานยุ่งมากจริง แต่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คลิปเช้าแน่นอน พรุ่งนี้นะคะจะมีกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีนะคะ 5 ตัวอ่ะ เดี๋ยวไว้ดูกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะคะกดเข้ามาตรงบัตเตอร์ฟลายนะคะ จะเจอ เราขอดู skin ความสวยของ skin นะคะ นี่ skin นี่โหลดโมเดลนะคะกำลังโหลดนะคะ รอสักแป๊บหนึ่ง คือเราเห็นในแฟนเพจว่ามีแต่คนเรียกร้องให้เอาตัวบัตเตอร์ฟลายเนี่ยนะคะ ตัว skin เนี่ยกลับมาเพราะว่ามันแบบสวยมาก มันแบบบางคนก็ซื้อไม่ทันกิจกรรมอะไรไม่ทันไง เห็นปะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูนะคะทุกคนดูเอฟเฟกต์ skin เอ้ย สวยเนี่ย ดูหมุนนะคะ หมุนดู เยี่ยโอ้โห ใคร main บัตเตอร์ฟลายนี่คือห้ามพลาด อันนี้ไม่ได้มาโปรโมท skin นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ทุกคนแวะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกดเข้ามาตรงกิจกรรมของเรากันดีกว่า ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรยังไงนะคะ วิธีเล่นรับดิวส่วนลดพิเศษครั้งแรกนะคะ 9 คูปองจากลดจาก29เลย เลือกใช้ได้เพียง 1 ตัวเลือกเท่านั้น มันจะมี 1 ตัวเลือกนะคะ จะมี 9 คูปองกับ อันนี้หมุน 5 ครั้งค่ะ125อ่ะ แล้วการเล่นประมาณนี้ พิเศษนะคะ มีโอกาสรับ rate up เพิ่มโอกาสได้รับรางวัลที่คุณเลือกเดี๋ยวจะไปเลือกกันนะคะ อันนี้ก็จะมีคลังรางวัล แล้วก็ใช้ 3 รางวัลเพื่อเล่นใหม่ 1 ครั้ง แล้วก็เอา แลกเนี่ยค่ะแลกวิหคเพลิงกฎกติกาก็จะมีอันนี้ เราดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่า กติกาเราก็น่าจะรู้กันอยู่ละ ดูเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แบบ29คูปองต่อครั้งนะคะ รางวัลพิเศษที่คุณเลือก 0.57% รางวัลทั่วไปที่คุณเลือกนะคะ 38.83 ขน วิหคเพลิง 1-99 ชิ้นนะคะ 62.34 อีโมจิเช่า 3 วันนะคะ 33.26% แต่ถ้าเราว่าถ้าเล่นแบบ เพิ่มโอกาสนะคะ 5 เท่า 79 คูปองต่อครั้งนะคะ รางวัลพิเศษก็คือ 38.48 รางวัลทั่วไป 44.63 ขนวิหก 3 ชิ้นนะคะ 3 ถึง 99 74.94 อิโมจิเช่านะคะ 16.95 คิดว่าแบบอันเนี้ย คืออันนี้มันเยอะไง ถ้าเราจ่ายแบบ 79 แบบเพิ่มโอกาสไง โอ้อันนี้ก็ แลกขนวิหคเพลิงนะคะ ดูนะคะว่าใช้กี่คน ไปใช้กี่ขน นี่ไง อันนี้เป็น skin ทูเลนกับมี skin มูลานนี่ โอ้เยอะอะ <laughs> เยอะอะ มีลิงด้วย โอ้มีลิงด้วย อันนี้มีแลกแบบเล่นปกติได้ด้วยนะคะนี่ มานะคะเราจะทำการ ขั้นตอนที่1นะคะ อันนี้สามารถเลือกของรางวัลพิเศษได้ เอาเลือกเป็นบัตเตอร์ฟลายอุ้ยมีกรอบรูปให้ด้วย สวยมาก เลือกของรางวัลนะคะ เลือกซ้ำเพื่อเพิ่มโอกาส อ๋อ ไม่ละ เราไม่ละ อ่ะ ประมาณนี้ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ จะเป็นเพิ่มโอกาส 5 เท่า ลองกดใช่ปะ มันก็จะลด อันนี้ก็จะลดเหลือ 39 คูปอง อันนี้ก็จะ 355เนื่องในโอกาสว่าจะมาสุ่มให้ดูเฉยๆนะคะทุกคน <laughs> จะมารีวิวกิจกรรมเฉยๆนะคะ คือว่า ไม่ได้แกล้งจนนะคะ จนจริงค่ะ กดไปนะคะ ใช้ 9 คูโอ้ย ขออภัยนะคะ มืออาจจะโดนไหม ใช้ 9 คูปองนะคะ กดสุ่มไป ได้มา 1 อัน แล้วก็แลกอะไรได้บ้างเนี่ย กดที่คลังราง แล้วก็ยืนยันนะคะ กดตรงคลังรางวัล เอาไม่เห็นมีอะไรเลยอะ นี่ อันนี้ก็แลก อันนี้มีแค่1คน ส่วนตัวนะคะ คิดว่า skin นี้คือออกยากมาก เพราะว่ามันเป็นระดับ Mythical เลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบ ใครนะคะที่ไปสุ่มมาแล้วหมดไปกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวกิจกรรมเฉยๆนะคะ แต่ถ้าคลิปไหนสุ่มก็จะตั้งชื่อคลิปว่าคลิปสุ่มเลย ก็อย่าว่ากันนะคะ ก่อนจะจากกันเราขอไปดู skin นี้ดีกว่า กำลังโหลดนะคะ แป๊บนึงเนาะ เราไปดู skin ทูเรนกับตัวมู่หลานดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เปเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ <laughs> มูราน มูราน นี่นะคะ เราทำการ skin นอนมูราน เป็น skin ระดับ extreme มา นี่ โอ้ ดูดูดู โอ้โห โอ้โห โหด เอฟเฟกต์โหดมาก ออกแนวแบบไซเบอร์ ไซเบอร์นะคะ นี่ต่อไปตัว mage ทูเรน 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 ทูเรนอยู่ในนี่ อ้าว นี่ไง เราเพิ่งรู้ว่าเราก็มี skin ทูเรนหลาย skin นะ <laughs> skin ที่เขาแจกฟรีแหละนะคะ เรามันสายฟรีไง โอ้ โอ้ แป๊บนึงนะคะ กำลังโหลด ระดับ extreme ออกแนวแบบ เวทมนต์ ก็มันตัว mage นั่นแหละ เฮ้ยดู อุ้ย ออกทะลุมิติมาด้วย โอ้โห มีลูกแก้ว มีอะไร โอ้โห ดู skin ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย